ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ แล้วตามด้วยท่านสถิระเผือกประพันธ์ นะครับเชิญท่านกมลศักดิ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่ นราธิวาส ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะอำเภอยี่งออำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครพรรคประชาชาติ ท่านประธานครับ ก่อนที่ผมจะนำเสนอข้อเท็จจริง เสนอปัญหา ไปยังฝ่ายบริหารตามญัตติของสภาที่เราพิจารณาวันนี้ ให้มีการแก้ไขเพื่อผ่าน พ้นวิกฤตที่เรากำลังประสบอยู่นี้นะครับ ผมขอให้กำลังใจกับ พี่น้องที่ ติดเชื้ออยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลสนามหรืออยู่ที่โรงพยาบาลทั่วประเทศ และ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย ที่ได้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะพี่น้องในเขตพื้นที่ผม วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นายอาซิอาลีอายุ หกสิบเก้า ปีเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน และเมื่อวานนี้ พี่น้องของผมที่อยู่บ้านไอจูโจ ตำบลศรีสาคร เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด และที่น่าเศร้าก็คือว่า สตรี ที่เสียชีวิตเมื่อวานที่บ้านไอจูโจ ตั้งครรภ์อยู่หกเดือนเสียชีวิต ทั้งแม่ทั้งลูก ท่านประธานครับ โจทย์สำคัญ ที่ เราจะต้องมาถกกันในสภาตามญัตติ ก็คือว่า เราจะอยู่ดำรงชีวิตอย่างไรภายใต้วิกฤตโควิด ที่มีมาตั้งแต่ปีต้นปี หกสาม จนถึงขณะนี้ดูสถานการณ์แล้วยิ่งแย่ลง เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายไปแล้วว่า ส่วนใหญ่ มองที่การบริหารจัดการ ที่ล้มเหลวของรัฐบาล ขาดการวางแผน ขาดการประเมินสถานการณ์ หลายๆอย่างการบริหารจัดการที่ผิดพลาด แต่ผมจะไม่กล่าวซ้ำ ถึงประเด็นการบริหารจัดการอื่นๆที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้ว แต่จะนำเสนอข้อเท็จจริงสะท้อนปัญหา ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในพื้นที่นราธิวาส และเป็นพื้นที่ที่ทางฝ่ายบริหารได้ประกาศพรกฉุกเฉินสิบจังหวัดในฉบับที่ ยี่สิบห้า เป็นพื้นที่ ที่ เข้มงวดสูงสุด ท่านประธานครับ ทุกคนตั้งความหวังอยู่ที่การบริหารของนายกรัฐมนตรี เสียงสะท้อน ที่ผมได้รับในพื้นที่ตอนนี้ที่เห็นชัดที่สุดก็คือว่า เรายังขาดการตรวจในเชิงรุก ในพื้นที่บุคลากรหลายๆท่านได้สะท้อนให้ผมฟังว่า เขาพร้อมที่จะทำงานแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการตรวจเชิงรุกบางที คำสั่งมาจากข้างบนมาจากจังหวัดไม่สามารถที่จะตรวจเชิงรุกได้เต็มที่เพราะอุปกรณ์ขาดแคลนห้องแลบมีจำกัด โดยเฉพาะนราธิวาสตอนนี้ถ้าตรวจเชิงรุกแล้วห้องปฏิบัติการในการสวอปมีอยู่ที่เดียวคือที่โรงพยาบาลนราธิวาส คำถามมีอยู่ว่าแล้วงบประมาณที่กู้ไปก่อนนี้ ทำไมไม่เทลงไปที่โรงพยาบาลอื่นๆด้วยที่มีศักยภาพสามารถที่จะตรวจเชิงรุกได้ ผมไม่เข้าใจว่ารัฐบาลกำลังปกปิดหรือกลัวความจริงที่จะเกิดขึ้นว่าถ้าตรวจเชิงรุกจริงๆแล้ว มันจะเจอคนที่ติดเชื้อโควิดมากกว่านี้นั่นก็คือเป็นการคิดสวนทางกับทฤษฎีของการ ควบคุมโรคติดต่อที่หลักสำคัญที่สุดก็คือการยอมรับความจริง หากมีการปกปิดความจริงปัญหามาตรการในการแก้ไขปัญหาโควิดก็จะมีมากขึ้นและไม่สามารถแก้ไขได้ ท่านประธานครับ เสียงสะท้อนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนักรบด่านหน้า เขาบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ เขาบอกว่าเขากำลังทำสงครามซึ่งไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เขากำลังทำสงครามเขากำลังทำงานโดยไม่รู้ว่าจะมีทิศทางอย่างไร เขากำลังทำงานอยู่ด่านหน้าจนเขารู้สึกว่าเขาจะหยุดทำงานเมื่อวันหนึ่งเขาเองเป็นผู้ติดเชื้อโควิด เงินเบี้ยเลี้ยงตั้งแต่ปีหกสาม เดือนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่เคยได้เลยครับท่านประธาน การติดต่อสื่อสารก็ต้องใช้โทรศัพท์ส่วนตัว เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น จึงมีคำถามฝากถามไปยังฝ่ายบริหารว่าแล้วที่ใช้สภาแห่งนี้ในการกู้เงินเงินเหล่านั้นหายไปไหนทำไมจนถึงขณะนี้ เขาเหล่านั้นในฐานะที่เป็นนักรบด่านหน้ายังไม่มีเบี้ยเลี้ยงแม้แต่บาทเดียว ท่านประธานครับ การสื่อสารกับประชาชนพี่น้องในพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญ เคสที่ผมแสดงความเสียใจกับครอบครัวนายอาซีอาลีอายุหกสิบเก้าปีนี่นะครับ เป็นกรรมการมัสยิด บ้านลาโลหมู่ห้า ตำบลลาโลอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลรือเสาะ ปรากฏว่าในระหว่างที่ฉีดเสร็จหลังจากฉีดเสร็จอยู่ในระหว่างการพักเพื่อตรวจอาการล้มฟุกอยู่ตรง ตรงเก้าอี้เลยครับ และพาไปที่โรงพยาบาลนราธิวาส เพื่อไปปั๊มหัวใจแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นได้ จากการเสียชีวิตในการฉีดวัคซีนซึ่งตามที่เราทราบข่าว แต่ที่ผมหยิบประเด็นนี้ ให้ท่านประธานได้รับทราบฝ่ายไปยังฝ่ายบริหารเพื่อสะท้อนให้เห็นว่า เคสนี้เกิดจากการสื่อสาร ของฝ่ายหน่วยงานรัฐ ที่ไปบีบบังคับเหมือนกับไม่ให้ทางเลือกเขานั่นหมายความว่าข้อเท็จจริงที่ผมทราบ ในอำเภอหนึ่งในจังหวัดนราธิวาส มีการกำชับให้คณะกรรมการมัสยิด ทุกมัสยิดต้องไปฉีดวัคซีน ถ้าไม่ไปฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ให้มีการประกอบศาสนกิจ ที่มัสยิด สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเห็นแล้วคือมาตรการการทำความสื่อสารที่ขาดความรับผิดชอบ แล้วก็ไปบีบบังคับเหมือนกับไม่ให้ประชาชนมีทางเลือก ผมไม่อยากให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นอีกในพื้นที่และก็สำคัญที่สุดก็คือ การทำความเข้าใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนในพื้นที่โดยเฉพาะนราธิวาสยังมีความหวาดระแวงอยู่มาก และไม่อยากให้เอาเรื่อง การประกอบศาสนกิจ เป็นตัวประกันในการแก้ปัญหามาตรการโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น